เยื่อใย ตัดยังไงก็ตัดไม่ขาด พิศวาส ตัดยังไงก็ตัดไม่ได้ แต่นี่เลยผมมีตัวช่วย <laughs> กรรไกรไฟฟ้า ดับเบิลยู บี ที ทู กรรไกรไฟฟ้าสำหรับคนทำงานไฟเบอร์กลาสไว้ตัดใยแก้วจ้า กล่องนี้ มีอะไร เดี๋ยวตามมาดูกัน โอเค เจ้าตัวกรรไกรไฟฟ้า ดับเบิลยู บี ที ทู ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่อง unbox กันว่าตัวข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เมื่อเราแกะกล่องมาแล้วเราก็จะเจอคู่มือการใช้งานนะครับของมัน แล้วก็ ตัวแรกที่แนะนำคือนี่คือตัวชุดชุด body นะครับ body ของตัวกรรไกรนะครับ ชุด body ตัวกรรไกรตัวนี้มันก็จะมีชุดที่เป็น ตัวเบ้าที่สำหรับต่อไฟตรงนะครับ นี่ต่อไฟตรงกับไฟบ้านได้นะครับ เสียบแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ตัวที่หนึ่งเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นนะครับ เป็นแท่นชาร์จแบตเตอรี่ แท่นชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็ในชุดเองเนี่ยก็จะมีแบตเตอรี่สำรองอยู่แล้ว คือแบตเตอรี่ตัวนี้สามารถเสียบและใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้ไฟตรงนะ ให้สองก้อนเลยนะ คุ้มๆปังๆเลยสองก้อนนะครับ แล้วก็มีตัวหัวครับ หัวกรรไกรตัดให้สองชุดนะครับ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวไขควงสำหรับมันจะมีการติดตั้งตอนที่เราใส่ตัว หัวตัดเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดปลั๊กที่เสียบตรงนะครับ ต่อไฟตรง เดี๋ยวเราก็จะลองมาเสียบใช้งานเบื้องต้นดูก่อนเป็นไงบ้างนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ชุดอะแดปเตอร์สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่กับเครื่องชาร์จนะครับผม แล้วก็นี่จะเป็นชุดนะครับ ชุดเปลี่ยนหัว แล้วก็ชุดน็อตสกรูสำหรับเวลาที่เรา ใส่หัวกรรไกรไฟฟ้านะครับ ชุด กรรไกรตัด ใส่ง่ายเลย นะครับ ชุดกรรไกรตัดนี้ใส่ง่ายมากนะครับ มันจะเป็น space ตัวให้เราอยู่แค่กดลงแล้วก็เสียบไปนะครับ เสร็จแล้วจะมีนี่ฮะ ถ้าเราสังเกตก็จะมีรูที่เราใส่ใส่น็อตตัวนี้ ก็สามารถตัด กรรไกรตัวนี้มันไม่ได้ตัดแค่ตัวใยแก้ว ใยแก้วทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใยคาร์บอน ใยตาสารตัดได้หมดนะนะครับ พวกกระดาษก็ได้ เอาไปตัดพลาสติกก็ได้ ตัดผ้าก็ได้ครับ แล้วก็สำหรับคนที่ทำพวกเครื่องหนังนะครับ หนังเทียม หนังแท้ก็ใช้ตัดได้ ตัดได้คล่องด้วยนะครับ ฝากไว้นะครับ กรรไกรไฟฟ้าที่ช่วยทำให้คนทำงานไฟเบอร์กลาสประหยัดเวลามากขึ้น สร้างผลงานได้มากขึ้น และสร้างผลกำไรได้มากขึ้น กรรไกรไฟฟ้าตัดใยแก้ว ดับเบิลยู บี ที ทู